ดีจ้าพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้องมูสุ๊บสกคนเด้อถักทายสบายดีพี่น้องยามเช้าจ้าสะพายสิภาพี่น้องไปยามนียยามตอนกับพี่น้องจ้าเพราะว่าวันนี้ฝนตกจ้าเดี๋ยวเราไปรอรุ่นกันว่าเราชิไ่้กี่ตัววันนี้เราไปซื้อคาตังกองมานึเดี๋ยวไปหนึงเด้อได้กระตามมาพอ มันยังมาลง้ตุ้งตรวจพี่น้องเอ้ยโอ้โออไปเตรียมพร้อมไปอรอลุ้นกันเด้อจ้าว่าเราจะได้ไหมจ้าวันนี้พี่น้องจ้าปลายเสื้สิ้าพ,พี่น้องไปยามลียามต้อนหรือว่ายามโต่งนั่นเองพี่น้องไปไปลุ้นกันว่าจะได้กี่ตัว

น้ำแห้งเติบนะาจะมีอยู่ละมั้งน้องไฮ้มันเข่าได้แหละเอาปลาลาดปลาลดประยักษ์หรือว่าปลาขอปลาอันสุดูเรื่ไยเรื่อย ก็ขอมันออกปะจักมันอยู่ไหนบ่อโออเสียดายนี่ไ,ไปเาไปลอดลุ่นกันพี่เนาะาไปลอดลุ่นกันพี่เนาะหนามกันไร้ถือว่าไร้กว่าหมู่ว่านี่อยู่พี่เนาะปมก่อน มีบ่ะอุย้ยมีอยู่มีอยู่กระปูก็มีเอาไม่เฮ้ยกระปูแน่ตกลงไปแป๊บนึงค่อยว่างอันนี้ก่อนจ้าสภาพสีภาไปลุ้นกันไปเราไปลุ้นกันเราจะได้กี่ตัวนะจ้าเราจะขอใส่หนีเลยพี่น้องไปไปเลยเจอนอาจจะเห็นคอนจอเมย์แล้วพี่น้องเพราะว่าเอาทนจอบางหน่อย่านอัน,นกองข้าวปี่อนนี้ สิได้ร้ายคือเขาได้พี่น้องเอ้ยบนตนุกกระดาษพระเจ้าละวน 没到个发，我还

เ้าก็มักหอยไปหาเก็บหอยดิบอ่ะมาตบขายนี่หาเก็บหอยซีรีไม่หนาไม่มีอะไรเลยปลากรอกต่อไปชังหน,น้า,านอ้าวน้อยจะได้เพลงหมดได้ใช่ไ

ไปแล้ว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 โอ้โหนึ่เน่งเวีนจักอาไปเสียนะไปเอาไปสนะไว้ดีกว่านะสำนกเอาแล้วพี่น้องเนาะป้าจะสพาสิพาไปลอบเกียบอยกับพี่น้องจ้าฝนตกอาจจะมีไต่ตุ้งยิ้งตุ้งยิ้งุ้ง้ง สภายสิภาพไปเลาะพี่น้องเราจะไปเลาะกันเ้ยไปไปไปหาเลาะเบิ่งว่าจะมีหอยให้เราเก็บไหมจะไ,ปไ,ปได้ไหมเชวบเชวบ ฝนก็ยังลิ่นอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยสภาพสภาพพี่น้องไปรอก่อน เอาสิละบายออกมันจกมาก่อาะอุราบณานั่นกะ่ะคู้ป่ามันจีขาดดูบรรยากาศบรรยากาศคือผ้าคืคคคมๆไงเสียงน้ำไหลเสียงฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกลินแง่แง่แง่เลยบรรยากาศดีมากเลยนะทุกคนขาวหอกกระเลิบเสียออกห่วงออกหางเริ่มเป็นหมากเป็นห่วงแล้ว ว่า้นบนอย่างน่าเบก่อว้าวน้ำหลดลงมาพี่นนอง ท่าอีกอหน่อยกับเรื่องอันลามเลยพี่น้องเอ้ยข่าวเคียวโบมีแล้วอันะะจะเป็นข่าเลืองแล้วบบดนี้มาอีกเท่อนาอีกอะมีแต่ตอตแล้วบนี <c> ้ไ <oughs> ม่ะต,ต่อเฟื่องเนาะบรรยากาศกันประมาณนี้เลยพี่น้องจ้าตอนนี้กับพ้นตกลินพี่น้องจ้าเบิ่งใส่เบิ่งเขา ยอดนอกจถ้าฝนตกแล้วออกมานานะพี่น้องอากาศมาก็จะดีพี่น้องจะแบบว่าสดชื่นนะแบบหอมเห็นธรรมชาตินะพี่น้องเนาะส้ายก็เอาเก็บภาพบรรยากาศแล้วก็วิวสวยๆบรรยากาศดีๆมาฝากพี่น้องจะสวกฝนตกมันจาพี่น้องจาบอกออกมาก็ว่าได้แบบคือว่าฝนตกแห้งนะพี่น้องก็เลยออกมายามแล้วก็ออกมายามหลี่ยามโตแล้วก็ออกมาชมบรรยากาศพี่น้องจาเพราะว่าฝนตกมันก็จะ น้ำปูมน,ยยนมันสิคาอย่านเนาะใบหนาใบเย็นเขาเนาะพี่น้องมันก็สวยงามแบบหนึ่งนะพี่น้องเนาะไปะพี่น้องจ้งสาสปายกันจะจบคลิปไปเพียงคนนี้ก่อนเด้อฝา,ากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจน้องหลายเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้พอพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย